เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลยสีเล็กอยู่นะครับ บ้านสวยเลยนะครับ บรรยากาศดีร่มรื่นเงียบสงบน่าอยู่ มีผลไม้หลากหลายชนิดเลย มีบ่อปลาด้วยนะครับ มีบ่อปลาด้วยหรือจะเลี้ยงปลาปลูกบัวก็ได้ ตัวบ้านก็สภาพดี สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำนะครับ สวยสะอาดไม่เก่าไม่โทรมพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ไม่ต้องรีโนเวทก็อยู่ได้ อยู่ใกล้ตลาดด้วยนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับ แปลงนี้แต่เป็นบ้านสวน แต่ละห้องสวยงามครับร่มรื่น ห้องครัวมีให้เรียบร้อยครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ ทางติดตั้งให้ครบนะครับ พร้อมอยู่ได้เลยครับ ครัวด้านนอกไม่ต้องกลัวกลิ่นเข้าไปรบกวนในบ้าน ในพื้นที่ก็มีผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ สวยๆเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ ราคาเปิดมาที่ สองล้านห้าแสนบาท อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ พื้นที่ก็ถือว่ากว้างขวางครับโซนนี้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูที่ดูบ้านติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ